สำหรับการแข่งขัน RoV ในงาน เอ พี แอล ที่ผ่านมา เราจะเห็นนักแข่งหยิบ Zephys มาเล่นบ่อยมากๆ ทั้งที่ใน rank เนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นเลย ทำไมนักแข่งถึงเลือกใช้ฮีโร่ Zephys บ่อยมากๆ แล้วฮีโร่ตัวนี้เก่งยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับสำหรับผมผมมองแบบนี้ครับว่าทำไมนักแข่งถึงเลือกหยิบ Zephys มาเล่น Zephys เป็นตัวที่ค่อนข้างสมดุลตัวหนึ่งครับ มี skill เปิด มี skill ซี ซี มี damage ในตัวแล้วก็มีความถึกในตัว Zephys มีความถึกจาก passive ยิ่ง Zephys เลือดน้อยก็จะยิ่งถึก Zephys มี ซี ซี จาก skill หนึ่ง skill หนึ่งถ้าพุ่งแทงได้ศัตรูจะ slow หนักมากนะครับ แล้วก็มี ulti ที่สามารถ knock up ศัตรูได้นะครับผม แล้วก็ยังมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงทุก skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองหรือว่า ulti นะครับผม และแถม Zephys เนี่ยยังเป็นยังเป็นป่าตัวหนึ่งเนี่ยที่เล่นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Zephys เนี่ยมี skill ดูดเลือดจาก skill สองนะครับผม แล้วข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยเนี่ย Zephys เนี่ย cooldown skill ไวมากๆนะครับผม มันจะวนมันจะวน skill เรื่อยๆอะ Zephys แทบจะไม่ได้ตีธรรมดาเลย มันจะ skill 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 ตลอดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยความเก่งของ Zephys เนี่ยคือความต่อเนื่องคือการเล่นต้นเกมที่ไวนะครับผม เวลสี่ Zephys ก็เก่งแล้วครับ สามารถ combo เล่นกับฮีโร่ตัวไหนก็ได้นะครับอ้อจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างเลยเนี่ย มันเล่นได้กับฮีโร่หลายตัวครับ เล่นเข้ากับได้หลาย draft มากๆนะครับผม Zephys จะเป็นคนเปิดหรือว่าจะเป็นคนตามเองได้หมดนะครับ แล้วเวลสี่ Zephys ก็เก่งแล้วครับผม combo Zephys ชุดเดียวเนี่ย ก็เลือดหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่ต้องการ damage เพื่อนร่วมทีมอีกนิดหน่อยเนี่ยก็จะฆ่าได้แล้วนะครับ Zephys มันก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่เล่นทีมเก่งมากๆนะครับผม นักแข่งเนี่ยก็เลยชอบจะหยิบฮีโร่ตัวนี้มาเล่นนะครับ แล้ว Zephys ก็ไม่ใช่ฮีโร่ที่ชนะทางตัวไหนเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่ได้แพ้ทางตัวไหนเป็นพิเศษ Zephys หยิบมาเล่นเนี่ยก็เพราะว่าเอามา combo คนในทีมเป็นหลักเลยนะครับ combo เดินเกม mage roam แล้วก็ป่าเดินเกมด้วยกันประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดทำต้นเกมไม่ได้เนี่ย Zephys late game แย่มากนะครับ ตัวมันเนี่ยห่วยในช่วง late game มากๆ แต่ถ้าเกิดต้นเกมถึงกลางเกมทำเกมได้นะครับ อาจจะไหล snowball จบเกมได้ง่าย ๆเลยนะครับผม และถ้าถามว่าจุดด้อยของ Zephys คืออะไรก็อย่างที่ผมได้พูดไปครับ คือ late game มันไม่เก่ง แล้วก็ถ้าเกิดมันทำเกมไม่ได้ Zephys ก็จะไม่เก่งครับ ถ้าเกิดหยิบฮีโร่ตัวนี้มาฟาร์มไม่เก่งเลย หยิบฮีโร่ตัวนี้มาได้ทำเกมเรื่อยๆ อันนี้คือตอบโจทย์ครับผม ก็เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับว่าฮีโร่ Zephys เก่งยังไงครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกและคูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Zephys เล่นยังไงให้เก่งนะครับผม ผมเห็นนักแข่งเนี่ยหยิบฮีโร่ตัวนี้มาเล่นบ่อยมากๆนะครับผมผมก็เลยมาลอง test ดูนะครับผมผมก็เล่นไปสองเกมแล้วนะครับผมก็เริ่มเข้ามือแล้วนะครับผมก็อยากรู้ไงว่าตัวมันเก่งยังไงนะครับผม Zephys เนี่ยตัวมันเก่งได้เพราะว่ามันมีเพื่อนคอย support ครับถ้าเกิดเราไปเล่นกับคนที่ไม่รู้งานเล่นกับคนที่ไม่เป็นงานตัวมันเนี่ยจะไม่ได้เก่งแบบที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นกับคนที่เป็นงานรู้งานเนี่ยตัวมันจะเก่งมากๆนะครับผมโดยเฉพาะทีมแข่งเนี่ยเขาแบบเล่นกันเป็นงานจัดๆนะครับแต่ตอนนี้คือผมขอโฟกัสกับการเอา blue แล้วก็ฆ่าไอตีมี่ก่อนนะครับผมไม่ให้คนกันอธิบายนะครับมันมาฆ่าเพื่อนผมไปแล้วนะครับผมแล้วเกือบได้ blue ผมไปด้วยนะครับโอเคกลับมา Zephys ต่อนะครับผม Zephys เนี่ยจะไม่เก่งเลยนะครับมันไม่ใช่ตัวแบบ act art อ่ะมัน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 ไม่ใช่ตัวแบบเล่นคนเดียว act โชว์สาวอะไรประมาณนั้นคือมันไม่ใช่ตัวแบบนั้นนะครับผมคือถ้าให้มันไปเล่นคนเดียวเก่งคนเดียวเนี่ย Zephys เนี่ยมันไม่ได้ชนะทางใครเป็นพิเศษนะแต่ว่ามันเนี่ยไม่ได้แพ้ทางใครเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นกับทีมเล่นกับเพื่อนที่ เข้าขากันเนี่ยผมบอกเลยตัวโคตรโหดครับฮีโร่ Zephys เนี่ยเพราะว่ามันมี skill ชงให้เพื่อนนะครับผมมี skill ตามเพื่อนมี damage มี ซี ซี ครบครับผมฮีโร่ตัวนี้ไอ้หนุ่มแบทแมนนี่เองมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เองตี blue ให้ข้าหรือขอบใจมาก แค่พุ่งมาแทงครับผมแล้วก็ตามด้วย skill สองครับยังไม่มี ulti นะครับผม ก็ตุยไปแล้วนะครับเพราะว่าเรามีกบลดเกราะให้นะครับผมในเกมนี้เนี่ยคือเรามีกบด้วยนะครับผมโอ้โหตัวชงชั้นดีเลยครับเหยียบเข้าไปตรงนี้ครับผม skill สองไม่โดนนะครับเพราะว่าเขาเคลื่อนที่ครับแต่ไม่เป็นไร เราได้ค่าอยู่ดีครับเมื่อกี้นี้มันเคลื่อนที่เพราะว่า skill สองกบมันรวบเนาะเราก็เลยแทง skill สองไม่โดนนะครับแต่ damage ก็ยังเหลือๆอยู่ดีนะครับผม Zephys เนี่ยเป็นตัวที่มี damage นะครับผมแล้วก็มีความถึกในตัวครับมี ซี ซี ในตัวครับมี sustain ในตัวด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าครบเครื่องครับผมตรงนี้ผมสั่งเพื่อนโจมตีเลยครับเพื่อจะไปเล่นข้างบนครับผม และเดินมาเจอเวเลสตรงนี้ครับสไลด์หนึ่งแล้วเหยียบครับผมหุยเขาก็โดดเหยียบเหมือนกันนะครับเราควรจะโฟกัสมังกรก่อนไหมหรือว่ายังไง มังกรก่อนก็ได้นะครับผมโอ้ตีมี่มาตรงนี้ผมไม่อยากให้เขาตดใส่เลยครับผมถ้าเขาตดใส่เนี่ยเขาจะตดเรื่อยๆครับตรงนี้ดูดิ เพื่อนเราล้มไปแล้วครับผม รอครับรอจังหวะรอจังหวะดีๆรอ cooldown skill ครับโอ้โหมันช้อนผมก่อนวะ โอ้ตีมี่เข้าด้วย ต้องถอยทุกคนต้องถอย วิ่งหนีก่อนตรงนี้ ถอยก่อนครับผมโอ้โหเราเสียมังกรนะครับแต่ผมคิดว่าเราควรจะต้องเอา blue เราก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเสีย blue ไปเนี่ยคือ Zephys ป่วยมากนะครับ Zephys ก็เหมือนนาคอสนะครับคือขาด blue ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า mana หมดไวมากนะครับว่าตัวของมันเนี่ยใช้ skill บ่อยนะครับผม mana ก็จะหมดไวครับตรงนี้ลิเลียเข้าไปเล่นไบโอฟิกครับผมผมมาช่วยครับแล้วเหยียบไปที่ตีบี้ครับผมตีบี้กดเกิดมารอแทง รอแทงโอ้ยแต่มัน flick โอ้โหน่าเสียดายว่ะทุกคน ถ้ามันไม่ flick นี่มันโดนแทงล้มแล้วนะ skill ผมกำลังจะมาทุกคนแล้วมันหิว creep อย่างนั้นเหรอ เอาลิเลียเอาให้ไปแล้วแล้วผมตายไปเนี่ย โอเคยังรอดอยู่ครับผม ก็สำหรับการ combo ของตัว Zephys นะครับผมเราจะใช้ skill หนึ่งในการลดระยะการเข้าทำเข้าไปก่อนเราก็ตามด้วย ulti นะครับแล้วก็กดตีธรรมดานะเพื่อจะใช้ passive ของ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเนี่ยเราจะใช้ได้สองครั้งทุกคนเห็นไหมสไลด์เสร็จแล้วก็กดตีธรรมดานะครับจะเป็นสอง damage นะครับ skill สองเนี่ยจะเป็นการแทงเหมือนเรียวมะเลยนะครับ skill ulti ก็จะเหมือนแพนด้าแหละกระโดดเหยียบประมาณนั้นเนี่ยแบบนี้นะครับผม โอเคไม่ได้นะครับถอยมาก่อน แบทแมนก็มานะครับผมตรงนี้ ผมต้องถอยยาวๆเลยนะ เราต้องรอ ulti นะครับถ้าเกิดไม่มี ulti เนี่ยยังเล่นไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ulti ของ Zephys เนี่ยมันจะช่วย ส่งให้ skill อื่นมันแรงขึ้นแล้วก็การโจมตีธรรมดาเนี่ยมันแรงขึ้นด้วยครับตรงนี้กบจะรวบครับผม สไลด์เข้าไปละเอียด ตายคู่ครับผม คือ ulti นะครับถ้าเหยียบโดนนะครับผมฝั่งนู้นเนี่ยมันจะติดเหมือนแบบเป็นสายฟ้านะครับผมแล้วทุกการโจมตีของเราเนี่ยมันจะมีโบนัสอ่า damage เพิ่มเติมเป็น damage เวทนะครับผม skill สองของเราจะแทงรัวมากๆนะครับมันก็เลยจะได้ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวไวโอจะเดินขึ้นมาครับเดี๋ยวเรารอดักไวโอนะครับผม step เดิมครับผมสไลด์ที่หนึ่งแล้วก็ ulti กด skill สองครับผมดูเลือดดูเลือดหายไปอุ้ยมันกดแข็ง โอเค ผมไม่อยากตามเลยครับผมแค่ไล่เขากลับบ้านได้ก็โอเคแล้วนะแต่เหมือนเขายังเถียงผมอยู่อ่ะทุกคน ถ้าเกิดเขาออกมา ไม่ถึงทุกคนระยะมันสั้นมากนะ ulti อ่ะ โอเคต้องถอยก่อนครับ ตีมี่ นี่มันเฟี้ยวเงาะจัดเดินเข้าป่าผม เหยียบไม่ถึงอีกแล้วระยะ ulti Zephys มันค่อนข้างใกล้นะครับผม Zephys ถ้าเกิดเหยียบไม่โดนผมนะว่าให้ถอยเลยนะครับโอตะกบอู้ยรูปรวบสวยอีกแล้วครับผมตรงนี้ ต่อเกิดแล้วแทง แทงแล้วเหยียบแล้วจ้วง แล้วสไลด์แทง ติด curve เดตายครับผม triple kill เสียดายผมไม่มี ulti นะครับแล้วเวทต่อเลยดีทุกคนจังหวะนี้ Zephys ต้องเล่นเร็วครับผมอย่าเล่นช้าครับอย่าติดฟาร์มครับผมเล่น Zephys ต้องบวกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดฟาร์มไปเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่ late game แล้วเก่งทุกคนมันเป็นตัวที่ทำเกมเก่งมากๆนะตัว Zephys อ่ะ ถ้าหยิบ Zephys มาเล่นก็ต้องทำเกมให้ได้นะครับผมอ่านเกมให้ได้นะอันนี้คือสำคัญเลยนะครับผมถ้าคุณอ่านเกมแบบยังไม่ได้แม่นพอเนี่ยแบบ อ่านเกมได้ประมาณนึงอ่ะก็ก็ก็เล่นได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดคุณยังเดาการเดินฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยว่าเขาจะเล่นตรงไหนจะทำตรงไหนผมว่าก็ยังเล่นตัวทำเกมอย่าง Zephys ได้ยากนะครับผมว่า Zephys มันต้องทำเกมอ่ะทุกคนมันคือมันเล่นมันบังคับทำเกมเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำเกมก็ late game ไปมันก็สู้ใครไม่ได้นะ Zephys มันไม่ใช่แบบ แบบ damage มันไม่ได้เวอร์อะทุกคนมันเป็นแบบ fighter tank ก็ก็ fighter assassin อะเออประมาณนั้นนะครับมีความถึกด้วยแล้วก็มี damage ในตัวด้วยนะครับสังเกตการออกของผมนะครับผม item ป่าเนี่ยผมเจาะแค่ขวานเล็กมาก่อนนะ ขวานขั้นสองนะครับ แล้วก็จะไปขึ้น spear พอขึ้น spear เสร็จแล้วก็จะไป Oni Arm นะครับผม ประมาณนี้เนาะพอได้ Oni Arm เสร็จจะกลับมาออกเป็นเรียวเวทานขวานใหญ่นะครับแล้วก็ไปกลับไปขึ้นเป็นดาบแดงนะครับผม พยายามหาเล่นนะครับเล่น Zephys พยายามหาเล่นนะครับ ตัวมันฟาร์มไวอยู่แล้วนะครับผมมันแป๊บเดียวเคลียร์ creep ได้ครับ แบทแมนครับอย่าไปกลัวครับถ้าเกิดแบทแมนโผล่มาก็ซัดครับผม ตีมีเข้ามาตรงนี้เกี่ยวไม่โดนครับทุกคนดูดู speed การฟาร์มคือไม่แย่นะเพราะว่า skill cooldown ไว ดูดิเห็นไหม skill cooldown แบบสองสามวิอะทุกคน cooldown ไวมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี อ่า Oni Arm นะครับ โอ้ผมโดนขัดว่ะทุกคน โอ้โหไฟนี้ อ่าถ้าผมตามกบได้อะถ้าเกิดเวเลสมันไม่ได้ขาดผมอะผมว่าผมเหยียบไอ้สองตัวนั้นตายได้นะครับเพราะว่ากบรวบสวยมากนะครับ ผมนั้นโดนเวเลสขัดด้วยสองหนึ่งก่อนไม่งั้นเนี่ยคือ อิกซี่กับไวโอเลตเนี่ยน่าจะไม่รอดครับตรงนี้โอเมนกันบ้านคนเดียวครับผมแล้วจับได้ไปที่เวเลสแล้วฟาดฟาดฟาดเราฟาดเก็บไปสองครับผมอย่างเข้มช็อตนี้ ก็ถือว่าแก้งานได้สวยนะครับผม เราก็ยังมาพลาดตายเหมือนกันนะครับ รูปเกมตอนนี้ Zephys ค่อนข้าง happy นะครับผมเพราะว่าป้อมเรานำครับสกอร์เราก็ไม่ได้ตามนะครับผมการเงินเราก็ไม่ได้ตามครับเกมแบบนี้ Zephys โอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดแบบทำเกมไม่ได้เลยเงินตามอันนี้ Zephys จะ comeback ยากครับเพราะว่า ด้วยศักยภาพฮีโร่มันเนาะมัน มันเป็นตัวที่ ต้อง combo ให้ตายอ่ะเออเนี่ยถ้าเข้าไปเหยียบเราต้องตายนะถ้ากระโดดเข้าไปเหยียบแล้วไม่ตายนี่คือเหงาเลยนะครับผมแต่ถ้าถามว่า Zephys สามารถปิดสกอร์คนเดียวไหมได้ครับผมถ้าเกิดของประมาณเนี้ยเราเหยียบ อ่าคิกซี่ชุดเดียวเนี่ยก็น่าจะตายเหมือนกันเหยียบไวโอชุดเดียวเนี่ยก็น่าจะตายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดของเรามันยังประมาณนี้อยู่นะแต่ถ้าเกิดของตามแล้ว combo ไม่ตายก็นั่นแหละก็จะ หยาบๆหน่อยนะครับผมตรงนี้เราเวทเลยนะครับแล้ว Zephys ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคล่องตัวนะมันอารมณ์คล้ายๆนาคอสเลยนะครับมี skill อ่ามี skill เคลื่อนที่ได้ไวนะครับผมเหมือนนาคอสแพนด้าแล้วตรงนี้เหยียบเข้าไปที่เวเลสครับผมล้มไปเลยครับเนี่ยก็พยายามดูเพื่อนเล่นกับเพื่อนนะครับผมพยายามต่อ combo กับเพื่อน chain ซี ซี กับเพื่อนนะครับผม แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่แยกดันได้เก่งนะเพราะว่าเคลียร์ creep ไม่ได้แยกครับมี skill เคลียร์ creep ทุก skill เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ulti skill สอง skill หนึ่งได้หมดครับ ตรงนี้จะมาโดนจับนี่มันก็หนีได้ครับ Zephys ตัวมันคล่องตัวอยู่แล้วครับ skill มัน cooldown เร็วนะครับผม เราใช้ ulti ในการหนีก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องงก ulti นะใช้ใช้หนีไปเถอะครับผม หรือว่าจะใช้เคลื่อนที่ไปไหนก็ใช้ไปเถอะนะครับ เพราะว่า ulti cooldown ไวมากนะครับผมประมาณ หกเจ็ด วิได้นะครับ แล้วลงมาอยู่นะครับ แต่เหมือนว่าจะได้อยู่ไหม ได้อยู่ครับผม เขากดชุบมาผมเหยียบไม่โดนว่าเขาหยุดเดินครับตรงนี้ อุยแต่แบทแมนเวเลสเข้ามาตรงนี้ก็ต้องซึมเศร้าครับผม เกินรอดเราตายนะครับ ดูบูสิบูอยู่ไหมโอ้โหบูไม่อยู่ครับตรงนี้ก็คือเศร้าหน่อยนะถ้าเกิดไม่มีบูนะครับ ไอ้หนุ่มคนนี้เดินมายังไง มันไปไหนวะ โอเคผมว่าแล้วว่าต้องข้ามมาฝั่งนี้นะครับ แบทแมน กบเปิดติไล่เลยครับผม ก็เดินสูงขึ้นมาเลยครับอะละแบทแมนยังอยู่เขาบอกว่ายังมัวแต่ตีนกอยู่เหรอเพื่อน ulti นี่แล้วไงล่ะตามได้ไหมสวยครับเกี่ยวได้สวยตีมี่เองอยากช่วยเพื่อนอย่างนั้นเหรอ อยากช่วยเพื่อนเหรอรอรอลุกขึ้นมาครับแล้วเหยียบแบบแม่นๆคมๆ และ skill เข้าไปนะครับทุกคนเห็นไหม skill Zephys แทบจะไม่ได้หยุดตีธรรมดาเลยนะใช้ skill เรื่อยๆ skill เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้คือ ความเก่งอีกหนึ่งอย่างครับ cooldown skill ไวนะครับผม น้องไวโอเลตตรงนี้โดน โดนโอเมนไล่ครับดูดิ skill หนึ่งแทงโคตรแรงอ่ะ <laughs> หนึ่งแทงหนึ่งแทงแรงมากนะครับผม ความเก่งอีกหนึ่งอย่างของ Zephys คือ passive ครับยิ่ง Zephys เลือดน้อยจะลดความเสียหายลงครับ ยิ่ง Zephys เลือดน้อยก็จะยิ่งถึกนั่นแหละนะครับผม มันก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่เอามาชนได้ค่อนข้างดีเลยครับผมเป็นทั้งตัวเปิดตัวตามตัวชงโอ้โหเป็นสารพัดได้ทีมครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวอเนกประสงค์ของทีมก็ว่าได้นะครับผม รอครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราไม่รีบครับผม เราต้องได้ตัวบางๆเข้านะอย่างเช่นไอ้หนุ่มคนนี้ไง ไอ้หนุ่มคนนี้ที่เดินเข้ามา <laughs> ล้มครับผมชุดเดียวตายเห็นไหม combo มันก็ยังแรงอยู่นะครับผม มันไม่ใช่ตัวที่ไม่แรงครับแต่ว่าถ้าเกิดเกมมันตามมาตัวมันไม่เก่งนะครับผมคนก็เลยไม่ค่อยหยิบมาเล่นใน rank เท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวมัน act ไม่ได้ด้วยนะครับผม มัน อ่ามันต้องการพึ่งเพื่อนด้วยส่วนหนึ่งนะครับตัวมันอ่ะมันถึงจะเก่งนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดมันเป็นเกมนำๆแบบนี้คือมันก็ act ได้นะครับผมมันสามารถไป solo queue ได้เราอาจจะเล่นกับเวเลสได้นะครับแต่เวเลสเนี่ยต้องอย่าโดน combo เขา นะครับผมถ้าเกิดโดน combo เขาสักหนึ่ง combo เนี่ยได้อยู่นะครับอุ้ย เพราะว่าแบตเตือน แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากไปเสี่ยงกับเล่นกับเวเลสเพราะว่าเวเลสมันตัวปาฏิหาริย์ทุกคนถ้าเกิดมัน combo ได้มันดูดเลือดได้ มันก็ตายยากครับเราอย่าไปเล่นกับไอ้พวกตัวที่มันเสี่ยงๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดได้ก่อนอันนี้ก็ไม่แน่นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าเอาชัวร์ก็เพื่อนอยู่ใกล้ๆก็ก็ก็เปิดได้นะครับ เปิดแล้วเราเพื่อนก็ตามประมาณนี้นะครับ เอาน้องไวโอเลต ไวโอเลตนายยืนตรงนี้อย่างนั้นหรือ สุดเดี่ยวมาใช่ไหม โอ้โหอะไรวะเนี่ย ล้มลุกคลุกคลานไม่เลิกแต่ได้เวเลสมานะครับแล้วไล่ตีมี่ต่อมาด้วยนะครับเราได้มาสามเราเสียไปหนึ่งครับผมตรงนี้ ผมไหลเข้ามังกรเลยครับการเอา object ไม่ยากครับผมสำหรับเวเลส ตีง่ายครับ object เพราะว่า skill เราเนี่ยมันต่อเนื่องอยู่แล้วทุกคนดู แทบจะไม่ได้หยุดตีธรรมดาเลยครับผม skill skill ต่อ skill มา ติ๊กหน่อยเพื่อนตีตีป้อมกลางตีป้อมกลางไป skill เรื่อยๆครับผม โคตรมันอะเล่นเซฟิสอะผมบอกเลยนะ ผมเล่นแล้วผมยังรู้สึกว่าสนุกนะฮีโร่มันอะ เราไม่ต้องกลับก็ได้นะครับถ้าเกิดมันยังมี creep ให้เราฟาร์มเพราะว่า skill สองดูดเลือดทุกคนดูตุ๊ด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 เลือดเด้งครับผม เด้งมาหนึ่งพันได้นะครับประมาณเมื่อกี้นี้ เหยียบไปครับแล้วดูดเลือดครับผม โอ้โหเพิ่งดูดเลือดมาโยยิงอีกแล้วไปเลยแล้วกันนะครับผม ว่าเหมือนเพื่อนเนี่ยเราจะเล่นข้างล่างนะครับถ้าเกิดเราไปไม่ทันเพื่อนเนี่ยผมว่า เพื่อนอาจจะแพ้ fight ได้นะครับแล้ว <laughs> พูดไปทางขาดคำครับโอเมนไปแล้วครับผมตรงนี้โอ้โหแล้วไหลเข้ามาหมดเลยปะน่ะ คือถ้าไม่มีเราเนี่ยเพื่อนบวกยากนะครับที่เราชนะชนะ fight กันมาเนี่ยเพราะมันมีผมอยู่ไง เซฟิสมันสามารถเข้าไปไล่ให้ได้นะครับ แล้วไวโออู้หูโดนขัด ulti ทุกคน อึม โอ้โดน โดนดึงเสื้อด้วยแต่เอา สู้ผมสู้ได้มาสองครับผม สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพื่อนเล่นเราไม่มีเรานะครับ ดาขึ้นนะครับผม ตีมี่นะ เอฟฟิสามารถเดินนำแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดพุ่มให้เพื่อนได้อยู่ครับเพราะว่า มี skill หนึ่งพุ่งเข้าไปแล้วก็เบียนตีออกครับแต่ตรงนี้พุ่งเข้าไปแล้วเหยียบเลยครับผม เห็นไวโอแบบหลุดเดี่ยวมาเลยครับก็เลยซัดเลย อาริมซอยฟรีอยู่ครับผมตรงนี้ได้ได้เวเลสมาเอาสวยดิอย่างนี้ เราก็ควรจะเอา dark แล้วปะ หาสิ หาก่อนสิไล่ก่อนไปถอยครับผมเฮ้ยแต่ ผมเผลอไปกด punish อะดิ ได้ไหมอะ ได้แหละช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราติ๊กบอกเพื่อนก่อนนะครับว่า punish เรา cooldown เพื่อเราเนี่ยจะได้เก็บ skill ไว้ last หน่อยนะครับ ถ้าเกิดไม่เก็บ skill ไว้ last นี่ อาจจะโดน last ได้เหมือนกันโอเคสลิม damage ยังถึงนะครับผมในการเก็บไปได้ ไปเติมเลือดก่อนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนให้เพื่อนปล่อยข้างล่างนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาในการ set wave นะครับผม คือถ้าเกิดเราปล่อย dark ที่เลนล่างครับผมแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะเราอาจจะยังไม่ต้องรีบเล่นกับ dark ก็ได้นะครับเราอาจจะไปป่วนๆที่เลนอื่นอย่างเช่นเลนกลางกับเลนบนก่อนนะครับผมเพื่อดึงความสนใจของเขานะครับแล้วเขาก็จะแบบต้องเลือกไงว่าเอ้ยเราควรจะไปเอา dark ดีหรือว่าเราเอ้ยเขาควรจะไปเคลียร์ dark ดีหรือว่าเขาควรจะมากันเราที่เลนบนกับเลนกลางดีนะครับผม มันเพื่อเป็น choice ให้ฝั่งตรงข้ามได้เลือกเพิ่มขึ้นนะครับผมในการเล่น dark นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับ แต่ถ้าเกิดเราฆ่าได้หนึ่งตัวแบบเนี้ยเราก็ควรจะปล่อยกลางได้เลยนะเนี่ย อันนี้คือแบทแมนเข้ามาพลาดตายนะครับเราอาจจะปล่อยกลางแล้วก็จบเกมได้เลยนะ เพราะว่าปล่อยที่เลนกลางเนี่ย Dark มันจะเดินไวครับแป๊บเดียวมันก็จะถึงแล้วแบทแมนมันก็จะเกิดไม่ทันนะครับ แต่ตรงนี้คือเราต้องบวกสี่ห้าให้ชนะนะครับ ป้อมเลือดน้อยครับผมแล้วก็เก็บป้อมไปเลยครับ ไวโอมาเคลียร์ creep อยู่ที่ข้างบนนะครับ เราสไลด์ไปขู่ๆหน่อย แต่ผมจะไม่อยากโดนเขาตอดเลือดนะครับ เพราะไม่อยากเสียเลือด อยากจะเก็บเลือดไว้เล่น fight นะครับเนี่ยข้างล่าง creep เข้าแล้วนะครับ Dark เข้านะครับผม ผมสั่งโจมตีเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นแล้วครับ เราควรจะต้องเล่นแล้วครับ ผมไล่หลังให้ไปครับผมตรงนี้ แล้วเหมือนเราจะได้เวเลสครับเวเลสฟื้นขึ้นมา แล้วแทงเวเลสเข้าไปเวเลสล้มครับผม และก๊อตกำลังจะเดินเข้าไปครับ ตรงนี้แต่ว่าติด creep ครับเราต้องช่วยกันเคลียร์ creep ก่อน ไวโอ อาร์และคิกกี้เดินไปให้ผมเหยียบครับผมชุดเดียวล้มครับผมตายครับซื้อเคียวถอยออกมาก่อน ผมคิดว่าเราน่าจะจบไม่ได้เพราะไวโอมันค้ำหนักเลยทุกคน เราเลือดเรา low กันมากเลยนะเราควรจะถอยก่อนนะครับ อาจจะต้องรอได้อีกตัวครับใจเย็นค่อยๆเล่นครับผมตอนนี้เกมเรามาได้เปรียบแล้วครับเราได้มาหนึ่งทางแล้วนะครับ คือตอนนี้เซฟิสตัวมันก็ยังได้อยู่ครับเพราะว่า เกมเรามันไม่ได้เสียเปรียบไงทุกคนแต่ถ้าเกิดเกมเสียเปรียบอ่ะอ่า แต่เกมมาแบบนี้เซฟิสก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแล้วไวโอเดินมาให้ผมเหยียบอย่างนั้นเด้อเพื่อน ตายครับผมแล้วผมเนี่ยรอดหรือเปล่าแต่โทษทีเราถึกนายเราถึกครับ <laughs> เรา เราถึกแล้วเราสวนด้วยไงเพราะว่าเรามีเคียวไงเคียวเด้งแล้วเราก็กลับครับผม เห็นไว้ทุกคนถ้าเกิดไม่ใช่เซฟิสผมบอกเลยว่าล้มนะครับเพราะว่าเซฟิสเนี่ย passive มันเนี่ยยิ่งเลือดน้อยมันยิ่งถึกนะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นความเก่งของเซฟิสแล้วหรือยังนะครับเซฟิสเป็นตัวที่เล่นได้ในหลายจังหวะนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้าง อ่ายืดหยุ่นนะครับผมเราจะออกมาเราให้เพื่อนเปิดแล้วเราก็เข้าไปซ้อนเพื่อนแบบนั้นก็ได้ ผมแค่จะเข้าไปต่อ ซี ซี ให้เพื่อนนะเข้าไปเหยียบให้เพื่อนแล้วก็แบบจ่าย damage นิดหน่อยแล้วก็ใช้ skill หนึ่งในการออกมานะครับผมมันค่อนข้างเอ่อยืดหยุ่นนะตัวมันอะเล่นได้หลายจังหวะนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะจบเกมแล้วแหละ โอเคขอมาออกกล้องหน่อยนะครับผม <laughs> ก็ จี จี นะครับผมเกมนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นเซฟิสนะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะว่าตัวมันเก่งยังไงนะครับทำไมนักแข่งถึงชอบหยิบฮีโร่ตัวนี้มาเล่นกันในงานแข่งนะครับผมก็เซฟิสน่ะตัวมันสมดุลครับผมจะสรุปให้ฟังนะตัวมันน่ะสมดุลและมันก็ไม่ได้ชนะทางใครเป็นพิเศษและมันก็ไม่ได้แพ้ทางใครเป็นพิเศษ ฮีโร่ตัวนี้ skill ค่อนข้างครบเครื่องครับมี damage มี ซี ซี มีความคล่องตัวแล้วก็มีความถึกในตัว มันก็เลยเป็น ตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกที่นักแข่งจะชอบหยิบมาเล่นครับแล้วก็แบบมันสามารถแบบเลือกได้ประมาณ pick ที่สาม pick ที่สี่ได้นะครับสำหรับตัว Zephys แต่ไม่แนะนำว่าให้เลือกเปิดครับเพราะว่า Zephys มันก็มีตัวที่มันสู้ยากอยู่หลายตัวครับถ้าเกิดเจอตัวพิ้วพิ้วเจอตัวแบบ อย่างเวเลสอย่างเงี้ยอ่ะ Zephys เนี่ยก็สู้ยากอย่างฟอร์เรนอย่างเงี้ย Zephys เนี่ยก็สู้ยากแต่ถามว่ามันมันก็หยิบมาเล่นได้ไหมมันก็หยิบมาเล่นได้เพราะว่า Zephys ก็แค่เล่นกับเพื่อนไงก็แค่เล่นกับเพื่อนมันก็จะสู้พวกเวเลสหรือฟอร์เรนได้แล้วนะครับหรือเจอกับตัวเอนดอร์อย่างเงี้ย Zephys ก็สู้ยากแต่ถ้าเกิดมันมีเพื่อนนะคือมันก็สู้ได้ครับนักแข่งเขาก็เลยแบบไม่ได้กลัวตรงนี้นะครับผมเขาก็จะเลือกหยิบ Zephys แบบบางที ผมเห็นบางทีแบบ pick สอง pick สามก็มีนะครับผมแต่ไม่เคยเห็นแบบ pick แรกนะ <laughs> pick แรกอันนี้เสี่ยงเกินไปนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ เวเลสเวเลสอะไรล่ะ Zephys นะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I thought I had it figured.